สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปราณิชา วันนี้มาทำนายผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะเพื่อนๆนะคำทำนายมีอยู่ว่าชาววันเสาร์เมื่อเกิดมาใหม่ๆอาจจะมีเรื่องอุบัติเหตุ ทำให้บิดามารดาต้องประสบภัยอันตรายก็เป็นไปได้นะคะในที่นี้ต้องบอกว่าชาววันเสาร์ดวงชะตาของคุณเนี่ยอยู่กับพลังงานที่เรียกว่าความทุกข์ทรมานที่ยาวนานนะบางท่านเกิดมานะคะ ดวงชะตาเกิดของชาววันเสาร์เนี่ยอาจจะต้องพลัดพรากจากบิดามารดานะอาจจะทำให้พ่อเสียชีวิตหรือมารดาก็คือแม่เสียชีวิตหรือตัวตนของเราเนี่ยนะเกิดมานะคะมันมีความทุกข์ความเจ็บปวดซ่อนอยู่หรือบางท่านครอบครัวอยู่ครบแต่มันมีเหตุที่ทำให้เราต้องทุกข์ใจมีความทรงจำในวัยเด็กไม่ค่อยดีต้องบอกแบบนี้นะคะชาววันเสาร์นะหรือ ผลกรรมนี้ที่ติดตัวคุณมานะคะส่งผลให้คุณเนี่ยเจอด้วยตัวคุณเองบางท่านมีครอบครัวอยู่ครบพ่อแม่อยู่ครบแต่เมื่อคุณ ได้มีครอบครัวหรือไปใช้ชีวิตในครอบครัวคุณเองอาจจะต้องสูญเสียถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเสียภรรยาถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเสียฝั่งสามีนะก่อนอายุอันควรก็เป็นไปได้แล้วทำให้เราต้อง เอ่อเหมือนคนที่ต้องดูแลตนเองดูแลครอบครัวเพียงลำพังประมาณนี้นะคะนี่คือ ดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะเขาบอกว่าดวงชะตาของคุณนะ จะมีคนใจบุญมารับไปอุปการะก็เป็นไปได้นะคะสมัยเด็กๆถ้าเจอเหตุการณ์สถานการณ์ลักษณะแบบนี้ คุณเป็นคนมีนิสัยไปทางนักเลงนะไม่ค่อยยอมใครชอบผจญภัยนะคะแล้วก็เขาเรียกว่านักรักตัวยงเช่นกันชาววันเสาร์นะคะชอบท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆนะ ส่วนมากนะคะบางครั้งนะคุณอาจจะไม่ค่อยชอบทำงานนะคะชาววันเสาร์แต่ว่านะ เขาเรียกว่าคำพูดแข็งกร้าวเอางานแบบนักเลงนะคะทำแต่ว่ามันมีความนักเลงซ่อนอยู่ต้องบอกแบบนั้นนะคะนะ โดยที่ถ้าไม่พอใจเนี่ย กล่าวว่าใครโดยไม่เกรงใจต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนชาววันเสาร์นะแต่ว่าคำพูดของคุณเนี่ย เป็นที่ถูกใจของผู้ใหญ่ต้องบอกแบบนี้นะคะเนาะจะมีผู้ใหญ่ให้การอุปการะค้ำชูดีชาววันเสาร์นะคะ วันมิตรของคุณได้แก่คนที่เกิดวันพุธกลางคืนส่วนวันศัตรูของชาววันเสาร์ได้แก่วันศุกร์ และวันคู่ครองของชาววันเสาร์ได้แก่คนที่เกิดวันพุธส่วนวันคู่ร้างได้แก่คนเกิดวันพฤหัสนะคะอาชีพถูกโฉลกราชทัณฑ์ผู้พิพากษา ขายน้ำมันนะคะ หรือว่าวัสดุก่อสร้าง ตำรวจ กรรมการซื้อขายของมือสองก็ดีนะคะ ชาววันเสาร์นะ รวมถึงนายทหารได้ด้วยนะคะ ชะตาชีวิตชาววันเสาร์นะ เมื่อแรกเกิดนะคะ หนึ่งถึงหก ปี เกิดเรื่องวุ่นวาย ได้รับความตกใจแรงๆสักครั้งหนึ่งนะคะ สถานการณ์ชาววันเสาร์อาจจะเจอ เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ ส่วนเมื่ออายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี จะมีความสุขขึ้นมาบ้างนะคะ พอเข้าสู่อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก วัยเบญจเพส อาจจะมีเรื่องทำให้เดือดร้อนเสียเงินเสียทอง และเมื่ออายุ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ ปี หากชาววันเสาร์มีครอบครัวเร็วหรือไม่มีก็แล้วแต่นะคะ ชะตาชีวิตของคุณจะตั้งหลักตั้งฐานมั่นคงได้เร็ว แต่พออายุช่วง สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง ปี เรื่องร้ายๆเนี่ยก็จะเบาบางลง เรื่องดีๆจะเข้ามานะคะนะ แต่ว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันเหมือนเอ่อผกผันนะ ในวัยอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ ระวังการเจ็บป่วย เสียเงินเสียทองนะคะ ส่วนชีวิตของคุณจะเข้าที่ต้องอายุบั้นปลายแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เจ็ดสิบเอ็ดถึงสามสิบหก ปี ชะตาดีมีหลักฐานมั่นคง ความสุขถาวรนะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจสำหรับเพื่อนๆชาววันเสาร์ ขอให้คุณฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคตัวตนของคุณไปให้ได้นะคะเนาะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องสมหวังทุกประการ วันนี้จบคลิปวันเสาร์แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้แม่หมอด้วยจะเป็นการดีนะคะเนาะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีค่ะ